<laughs> เอ้ย อยากมีหมู่ <laughs> อยู่เล่นกับน้องก่อนสิลูก น้องอยากเล่นด้วย ขาว องครักษ์นะมึงเนี่ย องครักษ์ องครักษ์ องครักษ์ตัวเล็กไง ตามตามตัวเล็ก หมา เจ้าของห่วงเจ้าของ เออ ไม่เล่นกับพี่เหรอ โอ้พี่จอดมอเตอร์ไซค์เอจักรยานไว้สิลูก มาเล่นกับน้อง น้องอยากเล่นด้วยเห็นไหม ดีใจเห็นพี่ กลับบ้านเลยขาว ไม่ต้องงงครักหรอก เขาไม่อะไรกันหรอก เขาเล่นด้วยกันเฉยๆ อากาศเย็นๆ เดินเล่นเดินเล่น อ่ะน้ำอายแล้ววันนี้ <laughs> กำลังกำลังมันเนาะ กำลังมันเด้ซ้ำนี่ อีกหน่อย ไปเรื่อยๆเลย เออยายเพิ่นก็ ถ่ายคลิปไว้ให้พ่อให้แม่เราเบิ่ง <laughs> น่าฮักแท้ๆ อืม อืม หมาก็นำเบิ่ง หมาก็ได้ พูน เบิ่งเจ้าของนำเจ้าของ